สวัสดีครับ ม็อบเขาจะบุกวัง มันมีศักยภาพเพียงพอขนาดนั้น และบอกว่าจะให้มันจบ แน่ใจ แน่ใจว่าคนพวกนี้มีศักยภาพเพียงพอที่จะกระทำแบบนั้นได้ มันไม่มีศักยภาพเพียงพอขนาดนั้น มันเป็นเพียงวาทกรรม วาทกรรมเพื่อจะยกระดับ ยกระดับ ประกาศเจตนารมณ์ของตนเองให้มันชัดเจนขึ้นหลังจากที่มันเรียบเรียบเคียงเคียงมานาน มันก็ค่อยโผล่ขึ้นมา มันก็ค่อยชัดขึ้น ชัดขึ้น นี่คือแนวทางของคนพวกนี้ นี่คือแผนการที่คนพวกนี้มันวางกันเอาไว้ เรื่องศักยภาพที่จะทำอย่างที่มันพูดไม่มีหรอก และตอนนี้ก็ไม่ใช่วาทกรรมที่ชัดเจน มันก็ยังเรียบเรียบเคียงเคียงอยู่ นั่นหมายความว่า มันยังไม่กล้าพอ ยังไม่ประกาศอะไรที่มันชัดเจนเพียงพอ นั่นเพราะ มันไม่มีสมัครพรรคพวกเพียงพอ ไม่มีกองกำลังเพียงพอ มันยกวาทกรรมนี้ขึ้นมา สร้างวาทกรรมนี้ขึ้นมามันก็เพื่อ หลอกเรา หลอกเราทุกคนนี่แหละ หลอกลุง หลอกผู้ชม หลอกตำรวจ ว่ามันจะทำอย่างนั้น มันจะทำอย่างนี้ มันไม่เกรงกลัวใครแล้ว ที่มันหลอกก็เพื่อ เพื่อให้เราได้ช่วยกันขยายความขยายความและก็ประชาสัมพันธ์เรื่องราวของมันให้กระจายออกไป ความจริงแล้วลุงก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดี แต่เห็นมีพูดกันเยอะมาก ลุงจึงขอตามน้ำมาด้วยคน แต่จะขอบอกว่า พวกนี้มันไม่มีศักยภาพเพียงพอหรอก มันเพียงแค่ยกวาทกรรมขึ้นมาเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ถึงแนวทางของพวกมัน โดยอาศัยเรา มันจึงถึงเวลา ถึงเวลาที่ตำรวจจะ แสดงท่าทีที่มันจริงจังขึงขังมากกว่านี้ ไม่ใช่ไปขอร้องวิงวอน แล้วไอ้ประเภท ประเภทที่ไปเจรจาต่อรอง ว่าให้ทำได้แค่ไหนทำได้อย่างไร เพียงใดนั้นหยุดเถอะครับ อย่าทำเลย อย่าไปเจรจาต่อรองกับมันเลย หยุดว่าไอ้พวกนี้มันขอว่าเข้าไปตรงนั้น ขอมาอยู่ตรงนี้ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ แล้วก็จะกลับ พอนะครับ หยุดหลอกประชาชน เล่นกันมามากพอเลย เลิกเล่นเสียที ไม่ต้องไปเจรจาต่อรองกับมัน ไม่ต้องไปบอกว่ามาแค่นี้นะผ่านถนนสายนี้นะ มาได้แค่นั้นมาได้แค่นี้นะถึงเวลานั้นเวลานี้ต้องกลับนะพอ แบบนี้หยุดได้แล้ว แสดงท่าทีมันจริงจังขึงขังให้มันชัดเจน อย่าใช้หลักนิติ อย่าใช้หลักรัฐศาสตร์นำ รัฐศาสตร์นั้นปล่อยให้ฝ่ายปกครองเขานำ ปล่อยให้ฝ่ายปกครองเขานำไปใช้ ตำรวจต้องยึดนิติศาสตร์ ต้องให้นิติศาสตร์นำ อะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันผิดกฎหมาย จัดการ ตรงไหนที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุได้ต้องทำ อย่าลืมว่าตำรวจ ตำรวจคือผู้ ปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล รัฐบาลก็ประกาศนโยบายออกมาชัดเจน เขาออกคำสั่งตามพรกฉุกเฉิน ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้ มันชัดเจนแล้ว นโยบายออกมาชัดเจนแล้ว ก็อยู่ที่ตำรวจ ว่าจะสนองตอบนโยบายของรัฐบาลได้อย่างไรแค่ไหน ลุงก็ยังเชื่อมั่นในตัวตำรวจ เชื่อมั่นว่าตำรวจไทยนั้นมีศักยภาพสูงเพียงพอ เพียงพอที่จัดการจัดการอะไรต่ออะไรได้ แต่ท่าทีปราณีประนอม ไม่ควรจะนำมาใช้แล้ว เพราะมันทำให้ประชาชนไม่มีความมั่นใจ ทำให้ประชาชนก็เสียฝัน เห็นไหม ที่เขาบอกว่าตำรวจจับศาลปล่อย ความจริงแล้วตำรวจไม่ต้องจับ ศาลก็ไม่ต้องปล่อย เพียงแต่ตำรวจต้องทำงานจริงจัง อะไรที่มันผิดกฎหมายจัดการ การชุมนุมตามพรกฉุกเฉินตามคำสั่งพรกฉุกเฉิน ชุมนุมเกินห้าคนได้ไหมครับ ในเมื่อมันชุมนุมเกินห้าคนไม่ได้ นั่นมันคือคือการฝ่าฝืนกฎหมาย มันผิดกฎหมายมันทำไม่ได้ตำรวจต้องจัดการ ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องปล่อย ปล่อยให้มันรวมตัวกันเยอะ มีอำนาจในการเจรจาต่อรองมากขึ้น บ้านเมืองมันก็จะวุ่นวายมากขึ้น ในเมื่อกฎหมายเขากำหนด บอกไว้ว่าห้ามชุมนุมเกินห้าคน ตำรวจต้องจัดการ เมื่อเห็นว่าตรงไหน มันจัดชุมนุม ต้องเข้าไปรีบระงับรีบจัดการไม่ใช่ปล่อยให้มันเสร็จสิ้นปล่อยให้มันเสร็จแล้วก็มาไล่ฟ้องไล่จับ จับแล้วส่งศาล แล้วศาลก็ให้ประกันตัว ปล่อยตัวอย่างที่ลุงบอก ตำรวจไม่ต้องจับศาลก็ไม่ต้องปล่อย เพียงแต่ตำรวจทำหน้าที่ให้มันจริงจังให้มันเข้มแข็ง รถฉีดน้ำแรงดันสูงมีไว้ทำอะไร ที่ผ่านมาได้ใช้ ได้ฉีดน้ำแรงดันสูงตามที่ชื่อมันบอกหรือเปล่า นี่อะไร ม็อบก็เตรียมเสื้อกันฝนมา เพื่อจะมาต่อสู้เพื่อจะมาต่อกรกับรถแรงดันสูง รถฉีดน้ำแรงดันสูง มันใช่ เอารถฉีดน้ำแรงดันสูงมาทำฝนเทียมอย่างนั้นนะ ถ้าจะใช้แรงดันแบบที่ผ่านๆมา ลุงว่า หยุดพอ ไม่ต้องใช้รถแรงดันสูงรถฉีดน้ำแรงดันสูงราคาสูงขนาดนี้ ไปขอกทม ไปเอารถฉีดน้ำรถ ที่ใช้สำหรับ รดน้ำต้นไม้ของกทมซึ่งมันมีเยอะแยะ ดีไม่ดีใช้แรงดันสูงมากกว่า ที่ตำรวจใช้ปราบม็อบพวกนี้ ค่าบำรุงรักษาก็ถูก ราคารถก็ถูก ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ และกระสุนยาง กระสุนยาง ใช้ให้มันจริงจัง เอาไว้ให้มันเด็ดขาด ให้มันขึงขังให้มันจริงจัง ไม่งั้นมันก็หยุดไม่ได้ มันก็ขยายความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละแก๊สน้ำตาก็มี กระบองก็มี แต่ไม่ได้ใช้งาน อย่างกระบองของตำรวจปราบจาจน ลุงไม่เห็นใช้ เขาใช้ทำอะไร ใช้เคาะ เคาะโล่ของตัวเอง ไปไล่หมูไล่หมาที่ไหน นี่มันมาจัดการกับม็อบมาจัดการกับคนพาล มาถือกระบองเคาะกระโล่ตัวเอง และมันกลัว มันถึงกล้าเอาสีไปฉีดหน้าตำรวจต่อหน้าต่อตา พอนะครับ หยุดวิธีการประนีประนอมกับคนพวกนี้ได้แล้ว แสดงศักยภาพออกมาให้มันเห็น เอาให้มันจริงจังให้ประชาชนก็อบอุ่นใจ ไม่ใช่ประชาชนก็เสียฝันอยู่อย่างนี้ ปกติเนี่ยประชาชนคนไทยเคารพศาล แต่เดี๋ยวนี้คนมีความรู้สึกต่อศาลที่ไปในทางไม่ดี นั่นลองทบทวนเป็นเพราะอะไร ความจริงศาลก็มีกรอบมีกรอบในการพิจารณาคดี พิจารณาเรื่องราวต่างๆมันก็มีกรอบของศาล ซึ่งลุงพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว บอกว่าโทษของคนพวกนี้ โทษผิดพรกโทษประทุษร้ายต่อเจ้าพนักงาน มันโทษแค่ปีสองปี อัตราโทษจำคุกขนาดนี้มันไม่เข้าเกณฑ์ ศาลก็มีเกณฑ์อะไรที่ต้อง มีหลักทรัพย์ค้ำประกันต้องมีคนค้ำประกันต้องมีทำสัญญา เขาก็มีกรอบของเขา โทษไหนที่มันเกินสิบปีต้องทำยังไง โทษที่เกินห้าปีต้องทำยังไง นอกนั้นเป็นโทษ ไม่ถึงต้องทำยังไง โทษที่ไม่ถึงห้าปีศาลจะทำยังไงก็ได้ มีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ไม่มีก็ได้ เพียงแต่ให้คำมั่นสัญญากับศาลว่า เมื่อมีหมายเรียกแล้วต้องมาศาล เพียงเท่านี้ก็สามารถได้รับเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวได้แล้ว เห็นไหมว่ามันเบาบางมาก และคนพวกนี้มันรู้ไหมมันรู้กฎหมายดี มันมีนักกฎหมายอยู่เบื้องหลัง คอยให้คำแนะนำ ชี้แนวทางการต่อสู้ให้คนพวกนี้มาตลอดเวลา มันรู้ไง มันรู้ว่าศาล ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอว่า ผู้ต้องหา จำเลยคือผู้บริสุทธิ์ เมื่อจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ ได้รับการกระทบกระเทือนได้เสียสิทธิ์อย่างโน้นเสียสิทธิ์อย่างนี้ ถูกกักขังอย่างนั้นถูกกักขังอย่างนี้ มันต้องมีเหตุที่มันชัดเจน ศาลถึงจะสั่งได้ มันจึงอยู่ที่พนักงานสอบสวน อยู่ที่ฝ่ายอัยการ ว่าทำสำนวนการสอบสวน ทำประวัติชัดเจนเพียงพอไหม พอที่จะให้ศาลเชื่อได้ไหมว่าคนพวกนี้เมื่อจะปล่อยตัวออกมาแล้วมันจะก่อเรื่องอีก ไม่ใช่ทำแต่ว่าสักว่าทำ นั่นเขาเรียกว่าเช้าชามเย็นชาม ทำพอเป็นพิธี ในที่สุดศาลก็ต้องปล่อยตัว ศาลก็ให้ประกันตัวออกไป เพราะจะทำอะไรมากกว่านั้นก็ไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่าทำเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นจะให้ศาลไม่ปล่อยตัว ให้ศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะในงานสอบสวนต้อง ทำการบ้านอย่างหนัก ต้องชี้เห็นชี้ให้ชัดว่า ปล่อยพวกนี้ออกมาแล้วมันต้องก่อเรื่องอย่างนั้นก่อเรื่องอย่างนี้ และศาลจะเชื่อได้ไงในเมื่อเรื่องยังไม่เกิด เรื่องมันเป็นเรื่องในอนาคต ศาลจะเชื่อก็ต่อเมื่อ เจ้าพนักงานพนักงานสอบสวนต้อง นำประวัติต่างๆแนบไปให้พร้อมชี้แจงให้ศาลรู้ศาลเห็น อยากปล่อยตอนเช้า ตอนเย็นมันก็ไปก่อเรื่องแล้วก็เก็บไว้ ไปแสดงให้ศาล ว่าปล่อยตัวออกมาแล้วพวกนี้จะก่อเรื่องยังไง ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องละเอียด เพราะศาลนั้นคำนึงถึงเสมอว่าผู้ต้องหา จำเลย เป็นผู้บริสุทธิ์ การจะมีมาตรการออกมาที่มันรุนแรง นั่นหมายความว่ามันต้องชัดเจนจริงๆ ไม่ใช่พนักงานสอบสวนทำเสนอไปพอเป็นพิธี แล้วศาลก็จะให้ ไม่ให้หรอกครับ เพราะทุกฝ่ายก็มีกรอบ มีหลักในการปฏิบัติตุลาการต้อง ยิ่งกว่า อย่าลืมนะครับว่า ศาลยุติธรรมของไทยนั้นใช้ ศาลไทยใช้ ระบบการกล่าวหา หมายถึงศาลยุติธรรม ส่วนศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นใช้ ระบบไต่สวน ศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ใช้ระบบการไต่สวน นั่นหมายความว่าระบบการไต่สวนศาลสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ด้วยตนเอง สามารถสอบถามสามารถ ซักถาม นั่นคือศาลในระบบไต่สวน แต่ศาล ศาลยุติธรรมทำอย่างนั้นไม่ได้ ศาลยุติธรรมต้องวางตัวเป็นกลางอย่างเคร่งครัด จะเอาข้อเท็จจริงใดแม้แต่เรื่องที่ประจักษ์แจ้งต่อตนเองว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ศาลก็ไม่สามารถนำข้อเท็จจริงนั้นมาใส่ ในสำนวนมาใส่เพื่อ ใช้ในการพิจารณาคดี ศาลใช้ไม่ได้ ศาลนำหลักหลักนำข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นมาพิจารณาไม่ได้ ศาลจะพิจารณา ได้ก็ต่อเมื่อเรื่องนั้นอยู่ในสำนวนเท่านั้น ในสำนวนหมายความว่า มันเป็นการต่อสู้สองฝ่ายระหว่างฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลย ฝ่ายโจทก์ ก็หาพยานหลักฐาน หาข้อเท็จจริงตามกฎหมายมาอ้างอิง เพื่อกล่าวหาจำเลย จำเลยก็เช่นเดียวกัน ไปหาข้อมูลหลักฐานมา หาพยานหลักฐานมาเพื่อแย้งเพื่อต่อสู้กับฝ่ายโจทก์ นี่คือการต่อสู้ของสองฝ่าย การต่อสู้นี้มันก็อยู่ในสำนวน นี่ภาษาชาวบ้านลุงพยายามจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านมากที่สุด เรียกว่าศาลจะพิจารณาใดๆได้นั้น ก็ต้องอยู่ในสำนวนทั้งนั้น อยู่ในสำนวนเท่านั้น หมายถึง เรื่องที่ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยเขาโต้เขาแย้งกันเขาต่อสู้กัน ศาลจะพิจารณาตรงนี้ พิจารณาตรงนี้ก็ตามกรอบของกฎหมาย แต่ศาลจะไม่ลงไปแย้งหรอกว่าตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง อย่างที่ลุงบอกไปแล้วนั่นแหละ แม้แต่รู้ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงนั้นเป็นประจักษ์แจ้งแล้ว ก็ยังไม่สามารถนำมาใช้ได้ ไม่สามารถนำมาใช้ประกอบพิจารณาได้ เรื่องให้ปล่อยตัวชั่วคราว หรือไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็เช่นเดียวกัน พนักงานสอบสวนต้องชัดเจน ต้องแสดงให้ศาลเห็นให้ได้ ว่าคนพวกนี้ เมื่อปล่อยตัวออกไปแล้วมันต้องทำอะไรบ้าง ในอดีตมันทำอะไรทำอย่างไร ปล่อยเวลาไหนมันออกไปทำเวลาไหน นี่คือต้องชัดเจน ชัดเจนเท่านั้นศาลจึงจะรับฟัง ก็เห็นทีตำรวจต้องทำงานจริงจัง ต้องทำการบ้านกันจริงๆจังๆ ประเภทเช้าชามเย็นชาม ไม่ได้เลย เพราะอย่าลืม ม็อบพวกนี้คนพวกนี้แกนนำพวกนี้ มันมีนักกฎหมายอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น มันรู้ทางหนีทีไล่ดี อะไรที่มันเกินไปหนักไป นักวิชาการฝ่ายกฎหมายก็ออกมาแย้งออกมาโต้ มันทำให้วุ่นวายไปหมด ทางที่ดี มันยุติควรจะยุติอยู่ที่ตำรวจตำรวจต้องจริงจังตำรวจต้องหนักแน่น ในเมื่อกฎหมายเขาบอกว่ายังไงก็ทำในขั้นต้นให้มันถูกต้อง มันจะได้ไม่รวมตัวกันมันจะได้ไม่ไปก่อความวุ่นวาย ตำรวจจึงไม่ต้องจับ ศาลก็ไม่ต้องปล่อย สวัสดีครับ